แม่สายเพชรอุดร แล้วก็ลูกนี่ละตัวที่สองสิมานี่ละค่ะ
น้องควายแม่บักไงการใจลูกนี่ชัดเจนเด็ดขาดอีหลีนะครับพี่น้องเลยครับ
จ้ะ จ้ะ ชายเจ้าไม้อายุ1 ปี
เต็มบ่แม่
เต็ม
เต็มเลยเนาะ
ลูกของเบิ้มพลาน
โอ
แม่แกเป็นสายเพชรอุดร
้
แล้วในท้องผสมไว้4 เดือนเก้าเจริญ ช้างอุดร
โอ้จากปีแล้วแม่
11 เดือน
ป้าพี่น้องควาย11 เดือน ลูกแข้งขาขยงขยาวใช่ไหม
อันนี้ควายแคะค่ะ
เอิน
ท้องข้าวเหนียว2 เดือน ตรวจท้องมือขึ้นนี่
โอ้
ผสมด้วยแม่อำพรเองอยู่กับคอกแม่อำพรค่ะ
คอกเลย ครับแม่สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ โอ้แม่ห่างหายกันโดนเนาะ แม่ซุ่มหาควายงามบ่ครับ
จ้าจ้า
เฮ้ยพี่น้อง
โอ้ยหาควายใหญ่ควายนี่มันหายากไหมพยายามหาจนได้วะ
ผมเห็นข่าวๆเด้อพี่น้องมีแต่โตดีๆเด็ดๆเนาะแม่เนาะ
จ้าจ้าจ้า
เอาแม่ครับแนะนำตัวให้พี่น้องที่เมืองคลิปนี้นะครับ
แม่อำพร บ้านจอมบึงตำบลสีชมพูอำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่นเบอร์โทรศัพท์ 099-695-1856 ค่ะ
แม่คลิปนี้เขาไม่จากรายการครับ
เอ้าเดี๋ยวเด้อนับกันหลงไหม1 2 3 4 5ละการค่ะ
อุ้ยแม่ มีตัวเด็ดเด้อพี่น้อง
จ้า
เอาแม่ครับไปเบื้องเลียดของครบแรกครับ
จ้าอันนี้แม่สายเพชรอุดร แล้วก็ลูกนี่ละตัวที่สองสิมานี่ละค่ะ นั่นลูกตัวที่แรกตัวที่สองลูกสาวหันทองลูกสาวหัน5 เดือนของ ลูกของเพชรเบิ้มจูเนียร์5 เดือน แล้วก็อยู่ในใบเพชรสยาม2 เดือนค่ะ
แม่เพิ่นท้องเพชรสยาม2 เดือน
แมนเดี๋ยวมิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลา3 เดือน3 เดือน
โอ้3 เดือน
3 เดือนมีใบมีหลอดครบเบิด
ชัดเจนเนาะแม่เนาะ
ชัดเจนค่ะ จ้ะ
แม่เพิ่นสูงบ่ครับ
ประกัน142เลยค่ะ
โอ้ยพี่น้องแม่บักไง แม่บักไงกับลูกสาวนะครับตัวเมียพี่น้อง
ลูกสาวงามๆจ้ะ
โอ้ยแม่เพิ่นให้ลูกดีเนาะแม่เนาะ
แมนขวัญหาบเงินหาบท้องทัดดอกไม้สองข้างขวัญเอกมงคลมีค่ะ
ป้าดพี่น้องควายแม่บักไงการใจลูกนี่ชัดเจนเด็ดขาดอีหลีนะครับพี่น้องเอาพี่น้องเอาเบิ่งบรรทายเด้อบัดนี้
จ้ะ จ้ะ อันท้ายสันหลังตรง
อุ้ยแม่บรรทายเพิ่น
สายเพชรอุดรแท้แน่นอนสันหลังตรงเปี้ย
คนหางไงปลายหางลึกเด้อพี่น้อง
หัวโหนกนูนป่านนกแก้ว
เอาแม่เบิ่งหน้าตาเพิ่นนะครับ
แม่หัวหมอท้องเลยค่ะ ลูกหลานเพื่อนเบิ้งเขาตัวขั้นช้อนสวย
ป้า ดแม่ หน้าตาเพิ่นคือทั้งควายใหญ่เลยนะครับ
ขวัญพี่น้องเคยเห็นบ่ ขวัญสองทางแล้วก็ขวัญเพียงตาอันขวัญเพียงตานี่หมายเขาวางได้ขวัญเพียงตานี่เฮ็ดบ่พอได้ก็ได้เฮ็ดบ่พออันมีก็มีค่ะนี่ขวัญเพียงตาแล้วก็ขวัญทัดดอกไม้สองข้างหาบเงินหาบทองพญากังจ้องหาบแอกครบปัดค่ะ
โอ้ ผมเคยเห็นที่แรกไหมแม่
แม่นหัวก็เห็นนี่แหละนี่ตัวแรกหัว
โอ้
หาควายมา50 กว่าปีนี่ล่ะหัวก็เห็นนี่ล่ะ ขวัญงามๆ ตาแต้มแก้มจ้ำชัดเจนค่ะ
แม่ลูกใหญ่ๆกับลูกสาวงามๆสิแม่เปิดไปหลายไปไหนครับ
77,000ค่ะ
อุ้ยพี่น้องครับ
ต่อรองได้คือเก่า
แม่ตะลอง
แถมหยาคือเก่า
ได้หลายอยู่เนาะ
จ้า คอยคุยคอยโทร
พี่น้องครับ พี่น้องมักแม่ลูกคมนี่เด้อพี่น้องสู่เท่าไหร่ไว้เท่าไหร่ให้คุยกับทางแม่อำพรครับ คือควายเพิ่นแม่ใหญ่ทรงลูกดีเนาะแม่เนาะ
แมนซื้อสองได้สาม
ได้สามนะครับท้องพอดีพ่อแม่
จ้า แมนประกันล้านเปอร์เซ็นต์
แม่ย่างพี่น้องเดี๋ยวมึงจะรอบนะครับ
ตรวจคลิปตรวจยังเรียบร้อยแล้วมีวิดีโอให้เบิ่งพร้อม
<laughs> แม่สอนลูกสาวเพิ่น พี่น้อง
ลู กเบิ้มจูเนียร์
แม่ที่เป็นราคาแม่
จ้า เอาอย่านอนดูล่ะอย่านอนมันอันยอมคนมันหูหู
แม่ทุเรียนให้พี่น้องฟังยังรอบเนี่ย
แม่นี่สายเพชรอุดร ท้อง3 เดือนลูกสาว5 เดือนเปิดในราคา 77,000 บาทค่ะ
เอาแม่เบิ่งคุ้มไหมครับ
จ้า โอเค
ครับแม่นี่คือรายการที่สองเนาะ
แม่นค่ะแม่น
อุ้ยแม่ละเอียดเป็นไงครับ
โอ้ยลูกชายเจ้าใหม่ไหมสุดยอด
พี่น้องกระดูกแข้งขาเพิ่นแม่
<laughs>
เอ้ยหน้าเขาชัดเจนเลยครับ
ลูกชายเจ้าไม้อายุ1 ปี
เต็มบ่แม่
เต็ม
เต็มเลยเนาะ ตัวนี้แม่ก็มีใบมีหลอดให้เนาะ
มีใบมีหลอดเรียบร้อยค่ะ
เอ้ยชัดเจนครับ
ชัดเจน
แม่ความสูงเพิ่นหลายปานใด
ประกัน140เลย
โอ้ยพี่น้องสะอ่อนกระดูกแข้งขาเนื้อตัวลำคิงเพิ่น สำหรับแม่แล้วแม่เพิ่นได้อย่างเนี้ย ตัวนี้ครับ
กะ โอ้เดี๋ยวเบิ้งสิเว้าสู่ฟังหัวหมอท้องเขาใหญ่เขาแบบพอเลยเจ้าไม่เลย ขวัญเอกมันคนม้วนหางหงแล้วก็ขวัญทัดดอกไม้ ขวัญทัดดอกไม้ขวัญหาบเอกหาบเงินทั้งสองฝั่งเลยค่ะ ขวัญสิริมงคลแข้งขาใหญ่ ลำตัวลึก ยูดลูกละนะ
แม่เอาวนให้มาเบิ้งหน้าเพิ่นได้ชัดๆนะครับ
ความสูงได้
มาเลยครับย่างเลย
มา
ย่างจึบๆดีเนาะแม่เนาะ
จ้ะเอาโอเคนี่อันนี้คือหัว กระบาลกว้าง เบิ้งใบหูเลยค่ะใบหูใบตองกุง
ว้าแม่หัวกะโหลกเพิ่น
<laughs> เอาลงให้เบิ้งเบิ้งนี่ลูกละเอ้ยเพิ่นกะโหลกอะเบิ้งเบิ้ง
แม่หน้าเขาเพิ่นนี่เพิ่นสิใหญ่หลายเนาะแม่เนาะ
แม่น ใหญ่ค่ะใหญ่แข้งขาก็ใหญ่ดูกก็ใหญ่ควาย1 ปีค่ะสูง140ประกันเลย
บอกพี่น้องเบิ่งให้ชัดเจนนะครับควายสิใหญ่เป็นจังซี่เด้อ
เบิ้งดูแข้งดูขาเลยหูใหญ่ค่ะหูใหญ่
หูใหญ่เนาะแม่เนาะ หูใหญ่ ขาใหญ่นะครับขนเขาใหญ่
แม่น
โอ้ใหญ่แท้พี่น้องอนาคตดีแท้ตัวนี้ครับ แม่
เบิ้งอกบักพร้าวก่อนเอาอกพร้าวก่อน
โอ้ แม่อกเผาใหญ่ๆยานสิเนาะ
แมน
พี่น้องได้ใจคัก
เนี่ยหนังยังเตะเละเตะเละอยู่ค่ะเบิ้งเบิ้งเนี่ยหนังเตะเละเตะเละอยู่แล้ว เบิ้งเบิ้งเบิ้งลูกละตาแต้มแจ่มจ้ำชัดเจน กระดุมข้างครบ
แม่ได้ใจครั้งเลยตัวนี้ครับ
สุดยอด
โอ้ยพี่น้องบอกเลยครับสุดๆเลยครับ
จ้า
แม่ราคาเปิดไว้หลายปานใด
49,000 บาทค่ะ
ละ
ย่อมควาย1 ปี ความสูง140ประกัน
อุ้ยแม่
49,000 บาท ผู้ใดทันกับทันผู้ใดบ่ทันกะ
เบิ่งต่อไหม
รออีกโดนอยู่ส่วนที่พ่อ
<laughs> น้องแม่เนาะ
<laughs> แม่น
โอ้แม่จังซี่นี่ก็คักเลยครับ
นี่ละ เป็นปีหัวก็จะได้เนี่ยตั้วที่3อ่ะ
โอ ยคักคักแม่ แม่วนเบิ่งมาไทยเปื่อนจากน้อยนะครับ
มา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  โอเคเลยมาลูกหลานมามามาให้
เอ้ยพี่น้องเบิ่งก้นหางเพิ่นเด้อครับ
นี่ล่ะปีหนึ่งตัวที่ 3หัวก็จะหามาได้ให้พี่น้อง
โอ้ย แม่สะอ่อนควายครับ
เอาละถอยอีก จึ๊บ พุ่นน่ะขนาดพระท่านฝึกได้นี่ดังยังเหม็นเหม็นอยู่ดินี่ยืนเป็นละแม่ อีกนิดนึงลูกอีกนิดนึง
โอ้ยใหญ่แท้เลยครับพี่น้องควายแม่
ถอยอีกถอยอีกถอยอีก อีกนิดนึงขาหลังขาหลัง จังสี่นี่แม่เนาะ
เอาชัดเจนครับแม่
คือจังสายประกวด เอาไปสายประกวดได้เลยเนี่ย
แม่ควายมีเชื้อมีสายนี่เพิ่นเบิ่งง่ายเนาะแม่เนาะ
แมนค่ะแมน
กระดูกแข้งขาใหญ่ๆเนื้อตัวนา
แมน เบิ่งเอารวดควาย1 ปี
โอ้ยแม่สะอ่อน
<laughs> แมน
เอาแม่ทุเรียนให้พี่น้องฟังกี่รอบเนี่ย
ลูกชายเจ้าไม้ อายุ1 ปีความสูง140ราคา 49,000 ต่อรองได้
แม่เพิ่นเกิดจากแม่ไงบ่ครับ
อุ้ยไง147อยู่ดื้อ
แม่เพิ่นเป็นสายไหนครับ
เมียเพื่อนนี่เอ๋อบ่มันสายอันป่านสุรินทร์ติเหรอ
อื
อันคันผู้ใดอยากเบิ่งก็มีรูปให้เบิ่งค่ะ
ม ครับแม่โอเคครับ
ได้ถ่ายแม่เพิ่นมาไว้อยู่
โอ้ยชัดเจนนะแม่เนาะ
ใหญ่ อลังการเลยล่ะแม่เพิ่นน่ะ
โอ้ยแม่จะชื่อว่าคำใด <laughs> โอ้ยแม่มักแล้วครับแม่มักแล้ว
<laughs> โอ้ส่วนจะหาได้นี่ล่ะตัวที่ 3ในรอบปีนี้
ครับแม่ เอาแม่ชัดเจนครับเบิ่งตัวไม้ครับ
จ้า จ้าเอาลูกละ
ครับแม่นี่คือรายการที่3เนาะ
ค่ะ
อุ้ยแม่ละเอียดเป็นใดครับ
แม่นี่สายเพชรอุดรแท้แน่นอนเลยค่ะ แต่ว่าตัวแกเป็นลูกของเบิ้มพลาน
โอ
แม่แกเป็นสายเพชรอุดร
้
แล้วในท้องผสมไว้4 เดือนเก้าเจริญ
แม่มีใบมีหลอดให้เนาะ
แม่นค่ะแม่น
แม่อายุเพิ่นหลายปานไหนแล้วครับ
2 ปี 7 เดือน
โอ้แสดงว่าแขวคู่นึง
ความสูง 140ประกัน
เป๊ะเลย
ไป
โอ้ยแม่สอนเนื้อหนังเพิ่น
ยาวป่านรถไฟ <laughs> มาเบิ้ง
สิได้
แม่น
โค้งสร้างแล้วก็ได้เนื้อหนังไปทางพี่ดอนเด้อพี่น้อง
จ้า แม่น แม่นเบิดเลยค่ะความยาว ความใหญ่สันหลังตรง หยุด ถอยอีกถอยอีก้พูนน่ะ
โอ แม่เพิ่นเบิ่งง่ายคักไหมครับควายแม่
<laughs>
เป็นควายที่ ยาวพี่น้องลำโตหนาลึกนะครับ
หน้าหมอท้องเลยล่ะ หัวหมอท้องเลย
กระดูกแข้งขานี่ไม่ต้องห่วงพี่น้อง
อันเบิ้งอันตาแต้มเพิ่นดูเพิ่น
อ่ะแม่ตาแต้มเบิ่งแน่
สองทางขวัญทัดดอกไม้สองข้างเลยเด้เพิ่นเนี่ย ขวนหมานน่ะ
ตาแต้มแจ่มจ้ำงามคักแม่พี่น้อง
แมนหาบเงินหาบทองเอาเบิ้งอกบักพร้าว
แม่อกผ้าคนดู
มังสายเพชรอุดรต้องจังซี่เอาเลย
โอ้ยพี่น้องอ่องคอไหมครับอกผ้าแม่
แมน
โอ้ใหญ่ตุลาตุลาเนาะแม่เนาะ
อ่องคอถึงหูกายหูด้วยค่ะ
แม่จังซี่นี่เพิ่งมาหยุดง่ายๆเลยเนาะแม่เนาะ
แมนแมน ลูกแรกเนี่ยท้องสาว
โอ้ทองสาว
แมนท้องสาวฟันอันแรกขึ้นยังไม่ทันเพียงกันอยู่คู่แรกอะ
บื้ อ
ท้องสาวค่ะ
แม่มักหม่องไหนเพิ่น
เพิ่นสมุด ยาวหนาลึก อกเผาใหญ่หัวหมอท้องหัวโหนกนุ่นปานนกแก้วอีกต่างหาก ขวัญมหาเสน่ห์สองข้างเลยขวัญหาบเงินเอาทองครบบัดค่ะ
โอ้แม่นี่ใส่ใจคอเพิ่นแม่
แมนหู้ค่ะหู้เชื่อง
หูเชื่องคักเนาะ
ลอดท้องก็ได้
แม่ราคาเปิดไปหลายปานใดครับ
เปิดไว้53,000ค่ะ
แต่ราคานี่ก็ให้ต่อเนาะ
ต่อรองได้คือเก่าแถมหยาคือเก่าค่ะ
เฮ้ยพี่น้องครับ ซื้อหนึ่งได้สองนะครับ คือเพิ่นจะเป็นควายที่มีเชื้อสายแล้วกอที่ดีเด้อ
จ้า ท้องแรกสาวท้องแรก
แล้วก็ ครับทับพอดีพร้อมนะครับ
จ้า
ในราคานี่พี่น้องขันมากกะโทรสอบถามกับแม่อำพรนะครับ
จ้า
สูตรเท่าใดไว้เท่าใดให้คุยกันครับ
คอยโทรมาค่ะ
อย่าฝากว่าถึงว่าแพงนะแม่เนาะให้คุยกันเลยครับ
แมนคอยแม่อำพรเว่าง่าย คุยกัน แม่นี่สายเพชรอุดร ท้องกับเก้าเจริญ4 เดือน สาวท้องแรกประกัน
ครับผม
ความสูง140
ราคาเปิดไว้ครับ
53,000ต่อรองได้เหมือนเดิม
แม่ก็ รับประกันความงามบ่
รับละเนาะ
<laughs> เฮ้ยพี่น้อง
<laughs> รับประกันความงามเหรองามบ่สัน
โอ้ยพี่น้องครับจากซื้อมาจากไหนเนาะ
มันงามสะอ่อนมันยังว่ามันนี่อีหลีเด้
ควายแม่สาว140เนื้อตูลำคิง ได้หนาได้ลึกคักแม่ครับ
จ้า
เอาพี่น้องครับขันพี่น้องมักควายสไตล์นี่เด้อ
ประกัน1,000,000%
โอเคครับ
ก้าวเจริญ 4 เดือน
เอาไปแม่เบิ่งตัวไม้ครับ
โอเค
ครับแม่นี่ขึ้นรายการที่4เนาะ
ค่ะและการที่4ค่ะ
อุ้ยแม่เพิ่นเป็นลูกไผ่ก็สูงแท้
ลูกชายช้างอุดร
อู้จากปีแล้วแม่
11 เดือน
ป้าพี่น้องควาย11 เดือน ลูกแข้งขาขยันขยาวแท้แม่
ไงค่ะสร้างแท้เด้11 เดือน
โอ้ยลูกชายช้างอุดร
สูง
พี่น้อง
138ประกัน
แม่ของหน้าตาเพิ่นแน่
ลูกละเอาให้เพิ่นเบิ้งหอมหัวท้องลูกละหัวกระบาลกว้างค่ะ
โอ้แม่
เขาทรงเสียค่ะ
หน้าตาไปทางสร้างเนาะแม่เนาะแต่ว่าหน้าเขานี่เพิ่นได้ควายสมัยใหม่
แมนสร้าง แมน
นะครับ
ทรงเสียเลยตาแต้มแจ่มจ้ำชัดเจนค่ะ
แม่สูงหลายไปเลยเฮ้ยแม่ลืมถาม
ขวัญหาบเงินหาบทอง สูง138ประกันค่ะ
ป้าดพี่น้องควาย11 เดือน
ควาย11 เดือนค่ะ
แม่บั้นท้ายเพิ่นดีคักไหมครับ
แมนค่ะแมน
อู้ไข่แม่
ใครสวยบักลาถอยอีกถอยอีกเอาอีกเพิ่นบังงามๆลูกถอยอีก
ไข่เพียง
เอาอีกนิดนึงหยุด
แม่ย่างวนให้พี่น้องเบิ่งก็ได้ครับย่างวนเลย
มาลูกหลามา ลูกหลามา ยังเพิ่นเบิ่งสวยๆมา
เล็บแข้งเล็บขาเนาะพี่น้องเนาะ
สวยเบิดค่ะสวยเบิดค่ะ
โอ้ยสวยเบิดนะครับ
ขึ้นสูงลูกขึ้นสูง ขาสวยๆลูกขาสวยๆ
แม่จังซี่เด้แม่เปิดให้พี่น้องแพงบ่ครับ
เปิดในราคา 37,000 ต่อรองได้คือเก่า
โอ้พี่น้อง 37,000นะครับ
จ้า
ป้าดแม่ควายตัวบักไงไหมครับ
แมน
โอ้ยสำราคาเกินเนื้อน้อยๆเนาะแม่เนาะ
อยากให้พี่น้องเพิ่นเอาไปผสมอยากให้พี่น้องเอาไปประจำคอกค่ะ เอาน้ำเมียอำพรมันจังราคาเกษตรกร หาไม่พี่น้องในราคาเกษตรกร แพงเมียอำพรบ่ซื้อ
โอ้ ครับแม่สุดยอดครับ
ซื้อถือก็ขายถือ
ครับแม่
ซื้อแพงขายแพงบ่ได้ <laughs> ถอยลูกหลานถอย
<laughs> เอาจังซี่เนาะแม่เนาะ
จ้า
พี่น้องครับ
ถอยลูกหลานถอย
คันพี่น้องมีแม่พันธุ์หลายๆที่ความสูงมาหลายเนาะแม่เนาะ
แม่น จ้า
ผมการแนะนำตัวนี้นะครับเอาไปปรับพนาไส้ในคอกในฟาร์มเด้อเพิ่นจะได้ความสูงความยาวเนาะแม่เนาะ
เบิ่งเอารถ แม่น
ในราคาประหยัดคักพี่น้อง
ความสูงหน้าตาได้เบิดเด้
โอ
อกเอิกได้เบิดแข้งขาได้เบิด
้ย
สร้างแท้สไตล์สร้าง
แม่แบบนี้แหละครับสไตล์ช้างอุดรเลยครับกระดูกแข้งขาใหญ่ๆยาวๆลำตัวยาวๆสิครับ
แม่นค่ะแม่น จ้าจ้า
แม่มักหม่องใดเพื่อนเฮ้อก็ได้ซื้อมานะครับ
แกสมูทแล้วสูงความสูงได้ดูแข้งดูขาอกบักพร้าวได้เบิดค่ะ
โอ
คือ้ว่าเรากับสายพันธุ์แกกับแม่กับพัฒนามาหนึ่งแล้วแม่ของแกเป็นสายป่านสุรินทร์เด้อ แห้งสูงแห้งเด้อแม่นี่เด้อ
แม่จังซี่นี่ใหญ่สูงแท้เนาะ
แม่น
ควายเนาะ
แม่น
ควาย11 เดือนได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเก่งแล้วแม่เนาะ
แม่น แม่นค่ะ
โอ้ยหน้าตาวงเขาเด้อพี่น้อง อนาคตนี่วงเขาเพิ่นสิใหญ่ๆฉีกๆเด้อพี่น้อง โอ้แม่กระดูกแข้งขา เอาแม่เธอเรียกให้พี่น้องฟังอีกรอบครับ
ลูกชายช้างอุดร สูง138ประกันเปิดในราคา 37,000 ต่อรองได้แถมหญ้าเหมือนเดิม
น้องคือเพิ่นจะได้ความสูงความยาวที่ชัดเจนเลยนะครับลูกชายช้างอุดรเนาะแม่เนาะ
จ้าจ้าจ้า
เอาครับมักอยู่แม่ครับไปเบิ่งตรงไม้ครับการที่หาเนาะ
จ้า แม่นค่ะแม่น
อุ้ยเนี่ยนางเพิ่นแม่เอาละเอียดเพิ่นเป็นไดครับ
ลูกสาวเบิ้มพันล้าน
โอ
แม่สาว
้ย
สาวซิงซิง สาวประทันเซิง
แม่อายุเพิ่นหลายปานใดแล้ว
อายุประมาณ3 ปีค่ะ
เพิ่นได้แขวไปครับ
ได้แล้วค่ะ
โอ้แขวคู่นึง
แม่นเพราะว่า
โอ้
เพิ่นเลี้ยงอยู่ในป่าบ่มีตัวผู้ควายผู้เฒ่า
เอาแสดงว่าเพิ่นท้องว่างมาครับ
ท้องว่าง
โอ้ย
สาวซิงซิง
พอดีแม่คันพี่น้อง
บ่ทันผ่านมือชาย
คันเป็นพี่น้องมักเนาะแม่เนาะ
แม่นให้เพิ่นไปทับเอาผสมเอาอยากได้ตัวใดผสมเลย
เอาไปผสมเลยแมนครับแมนแมน
สาวซิงซิง
โอ้ยเนี่ยโตลำคิงเพิ่นแม่พี่น้องลำโตหนาดึกคักแม่ครับ แม่กระดูกแข้งขาเพิ่นนี่แม่
เบิ่งเล็บหมดเลยค่ะ
โอ
สุดยอด้ ควายยางเนาะปลาฉี่หินแฮ
แม่ เล็บปานแต่งไว้เนาะ
จ้า
โอ้กระดูกแข้งขามันไม่น้อยๆนะพี่น้อง
จ้า
กระดูกแข้งขาทึมๆนะครับ
กินอาหารบ่เป็น กินแต่หญ้าอย่างเดียวล่ามลูกเดียวบ่มีปล่อย
แม่ผมถามความสูงไปเฮ้อ
เอาความสูงนี่ประกันเลยค่ะ137ค่ะ
137เนาะ
38ประกัน137เลยย้ำจัดส่งจะไม่มีปัญหา
โอ้ยแม่เพิ่นยังไงไงได้อีกอยู่ครับ
ดู อกมะพร้าวสิ
โอ
ป๊าดโถ
้ แข้งขาเพิ่นแม่
สาวซิงๆนะพี่น้อง
เพิ่นก็ยืนดีแท้แข้งขาเล็บแข้งเล็บขานะคักเด้อพี่น้อง
แม่นควายหูควายเชื่องค่ะควายผู้เฒ่าเลี้ยง เพิ่นลามเป็นเสียกเป็นปอแม่น
โอ้ยหน้าตาก็งามคักเด้ครับพี่น้องหน้าตาตาแต้มแจ่มจ้ำชัดเจนเลยนะครับ
จ้า
แม่จังซี่แหล้วครับหน้าตาเพิ่นงาม
แม่น
เพิ่นไปทางควายใหญ่เลยครับตาแต้มใหญ่ๆจังซี่ครับ
ลูกสาวเบิ้มพันล้านลูกสาวเบิ้มพันล้านเบิ่งคอเพิ่นปั่นควายผู
แม่ราคาเปิดไว้หลายปานใดครับ
เปิดไว้ 37,000
พี่น้องเงินหน่อยๆก็งบบ่ถึงก็ต่อรองกันเนาะแม่เนาะ
ปันพี่ปันน้อง ไปเลี้ยง ต่อรองกันได้ค่ะ
ครับสู้เท่าใดไหวเท่าใดให้คุยกันครับ
จ้า
แม่ย่างวนให้พี่น้องนะมึงจะรอบแน่
มาลูกหลามาย่างพี่น้องเขาเบิ่งลูกมามาอีแม่มา เชื่องจูงง่าย
โอ
พัดเป็น
้ยพี่น้องทายางเป็นไง
เสียกเป็นปอพัดเป็นเพราะว่าควายบ่ได้ลามอ่อนควายบ่ได้ปล่อยมีแต่ลามกับลาม
แม่เพิ่นเป็นควายผู้เฒ่าเลี้ยงมาติ
แม่น
โอ
กินหัวอาหาร้บ่เป็น นี่
แสดงว่าเพิ่นก็เลี้ยงดีเติบอยู่ครับพี่น้อง
แม่น เบิ่ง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 ยกขึ้นยกขึ้นให้เพิ่นเบิ่งลูกละ บ่ได้เลี้ยงดีเด้มีแต่ลามกับลาม
โอ้แม่พี่น้องตัวนี้ได้ครบเบิดเลยนะครับหน้าตาลำคิงกระดูกแข้งขาได้เบิดครับ
แม่น ถอยอีกลูกละถอยอีกเออเออเออ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
แม่มักบ่งไหนเพิ่นก็ได้ซื้อมาครับ
เพิ่นสมูทค่ะแล้วก็ราคาถูกแล้ว มันถืออกถือใจแห้งหลายถือหูพร้อม
เฮ้ย
ก็ย้อนว่าราคาถูก
ครับแม่ จังซี่แล้วแม่คือพี่น้องมักน้ำแบบนี้แหละครับตรงสเปคเลยครับ
ตา <laughs> เมียน ตาแต้มแจ่มจำบ่ต้องห่วง ราคาถูก แล้วก็ โตสวยโตงามล้ำโตได้สมูทสี่เหลี่ยมผืนผ้าลึกพร้อม
เนาะแม่เนาะ
เล็บนี่บ่ต้องห่วงพี่น้อง ปานมาวะเล็บอ่ะ
เรียบนี่งามปันแต่งไว้แม่เขาว่าครับ
แม่น จ้ะ
โอ้บันทงบันท้ายเด้อพี่น้อง
จ้ะ สาวซิงซิง
<laughs>
ย้ำอีก
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
<laughs> ยังไม่ผ่านมือชาย <laughs> จ้ะ
ราคากับตัวควายแม่
เอาอีกนะ
ผมว่าตัวควายนี่ค่อนข้างจะเกินราคาแล้วครับแม่
แม่น
เพิ่นงามเกินราคาแล้วครับ โอ้สมัยก่อนนี่แสนกว่านี่บ่ได้เด้อพี่น้องจังซี่ครับ
แม่น ประมาณ140,000คันสมัยก่อนเนี่ย
ครับแม่
ลูกสาวเบิ้มพันล้าน ความสูง38ประกัน137 ในราคา
โอเคครับ
37,000 ต่อรองได้เหมือนเดิมแถมยาเหมือนเดิม
ครับแม่
จ้ะ
ในราคานี่พี่น้องมีเท่าใดสู่เท่าใดให้คุยกันเนาะแม่เนาะ
คุยกันคุยกันคอยโทรมาค่ะคอยได้เว้ากัน
ครับ ได้ทุกราคานะครับ
เมียนเมียนเมียน
เอาแม่เบิ่งตัวไม้ครับ
จ้า เอาละ
ครับแม่นี่รายการสุดท้ายเนาะแม่เนาะ
จ้าจ้ารายการสุดท้ายค่ะอันนี้ควายแคะค่ะ สูง112 เซนค่ะ
แต่ว่ากระดูกแข้งขาเพิ่นใหญ่เนาะแม่เนาะ
ใหญ่ใหญ่
โอ
ให้ญ่ พอลูก
แม่เพิ่นท้องบ่สถานะเพิ่น
ท้องข้าวเหนียว2 เดือน ตรวจท้องมือขึ้นนี่
โอ้
ผสมด้วยแม่อำพรเองอยู่กับคอกแม่อำพรค่ะ
อยู่คอกเลย
ท้องเลยค่ะประกันท้องเลย
แม่กะมีใบมีหลอดมีอัลตราซาวด์เนาะ
มีใบมีหลอด มีลายเซ็นหมอเรียบร้อยค่ะ
เอ้ยแม่ คันบอกว่าเป็นตัวแม่เผือกนี่คือคักเนาะแม่เนาะ
<laughs> เมื่อเท่านั้น
พี่น้องเพิ่นบรรทายเด้อ เพิ่นก็จะเป็นควายแคะนะครับเพิ่นก็ค่อนข้างจะแข้งขาสั้นๆใหญ่ๆนะครับ
จ้า สันเบิ้งรถแม่อำพรสูง153เฮ็ดติปิอยู่นี่
อืม
<laughs>
แม่จังซี่เด้คันพี่น้องซื้อไปดีเหมาะไปเฮ็ดหยังเหรอ
ก็เป็นควายแสนรู้ค่ะ
โอ
เอาไป้ ไว้ถ้านำร้านกาหอกกาแฟหรือว่ามันออกมาเป็นแคระสิก็ขายได้เป็นล้านพุ่นไหมค่ะ
โอ้ไว้แต่โชว์นะแม่เนาะ
ลูกแม่ แม่น ลูกตัวที่สามเด้อค่ะเด้อ
บ่แม่ ลูกตัวที่สาม
ตัวที่สามสิมาแก่แล้วเด้บ่แม่นเพิ่นอ่อนเด้แก่แล้วเด้
หน้าตาเพิ่นได้แล้วเนาะแม่เนาะ
แม่นค่ะ
เพิ่นก็คือ บ่หยุดคือว่าเพิ่นหยุดสูงแล้ว
แม่นค่ะแม่น
สำนี่ล่ะพี่น้องก็คือสิอ้วนสิหนานะครับบัดนี้
แม่น ขวัญแจกะสมบูรณ์ตัว
โอ้
ขวัญทัดดอกไม้ขวัญซองทางหาบแอกหาบเหมือนหาบทองพญากังจ้องมีครบหมด
แม่ผมเบิ่งแล้วเพิ่นเป็นตาให้ลูกไปทางแคะเนาะแม่นะแม่เนาะ
แม่นค่ะแม่น
เป็นแคะเลือดร้อยเลยนะครับ
แม่น ลูกสองตัว ลูกตัวแรกก็แค่ลูกตัวสองก็แค่อันนี้หลายเดือนแล้วเด้นี่ แต่ว่าสิแยกแม่แยกลูกไง
โอ้แยกแม่แยกลูกติแม่
ตัวนี้ก็หลายเดือนแล้วเนี่ยอันนี้ได้ว่าแม่น9 เดือนแล้วทีนี่ นี่ควาย 9 เดือน
โอ้ ได้แค่นี้
แม่นได้แค่นี้ไง
เนาะแม่เนาะ
นี่ควาย9 เดือน
โอ้ย อาจจะจังซี่บ่แม่ราคาแม่สิแยกเนาะ
แยกค่ะแยก
เอาไปเลยครับราคาแม่จังไหนครับ
จ้ะ ก็จะเปิด45,000นั่นตัว
เฉพาะแม่เนาะแม่เนาะ
แม่นแม่นเฉพาะแม่
โอ้เฉพาะแม่
ต่อรองได้
ได้ครับ
ประกันล้านเปอร์เซ็นต์ ตรวจท้องอุ่นตะเซาเรียบร้อยค่ะ ผสมโยกับคอกแม่อำพรเองเด้อ
โอ้ย
ตัวนี้
แม่ตั้งแต่เพิ่นอุ้มท้องเจ้าข้าวเหนียวเนี่ยก็คุ้มแล้วครับ
<laughs> แม่นแม่นแม่นนี่ควาย9 เดือนค่ะ ตัวนี้น้อย เฮ็ดติปิอยู่นี่
เอาแม่จังน้อยๆดิแม่เปิดแยกราคาเท่าไหร่
อันนี้คันแม่นเพิ่น อยากได้จังเพิ่นมาโทรมาถามบอกค่ะ
อ๋อได้ครับแม่
แยกแม่เพิ่นไปซะก่อนหาเพิ่นสนใจก็จังให้เพิ่นโทรมาแม่อำพรก็มีคำตอบให้ขายทุกตัว
ได้ครับ ได้ครับ
เด้
แม่คันไปฝึกสวัสดีนี่เพิ่นก็สิเป็นไว้อยู่เนาะแม่เนาะ
เป็นค่ะเป็น
เพราะว่าเบิ่งจากนิสัยใจคอแล้วเพิ่นค่อนข้างจะเชื่องอยู่ไหมครับ
แม่น ถ้าตกลงซื้อกันแล้วให้แม่อำพรฝึกให้ก็ได้ค่ะ
โอ
ฝึกให้ฟรีค่ะ
้ โอ้ได้ครับแม่
แต่ว่าตอนนี้แม่อำพรบ่ทันมีเวลาไงถ้าสมซื้อปั๊บแม่อำพรฝึกให้ผมหน่อยสามารถฝึกให้ได้ฝึกให้ฟรี
อืม ได้ครับแม่
แม่น คือลูกสาวแกฝึกว่าท่านได้ย้อนยังย้อนมาท่านสนเขาค่ะ
โอ้มันสนเขานะแม่เนาะ
คันสนเขาแม่อำพรฝึกให้ได้เบิด
โอ้แต่ว่าเอาลูกก็ดีเด้อพี่น้องเป็นตุกปุกนี่ดี
อันนั้นแค่แท้แน่นอนค่ะ
<laughs>
<laughs> 9 เดือน 10 เดือนเอาดินั่น
แม่เพิ่นเป็นคอหล่อได้ดีนะครับ
แม่น มัน10 เดือนน้ำเฮานี่ละ9 เดือนผ่านมา 10 เดือนน้ำเฮานี่ละสิพอปีแล้วเด้นั่น
โอ้ย
แล้วก็มีอีหยังก็สองจิมพร้อมอันนี้ก็มีสองจิมพร้อมเด้อค่ะ
มีป่ะแม่
มีเอามาเบิ่งสองจิม้
โอ นี่เด้อพี่น้องควายสองจิ้มนะครับ
เลยเนี่ย เห็นว่าสองจิมน่ะเห็นป่ะ
เพิ่นจะให้ลูกดีครับแมนครับพี่น้อง
คันผู้ใดอยากได้ก็คือแม่อำพรแนะนำเราผสมให้เรียบร้อย ผสมอยู่นี่ล้านเปอร์เซ็นต์สามารถโทรถามหมอได้เลยว่าได้ผสมให้แม่อำพรแท้บ่
ครับ
เบอร์หมอมีให้ถาม แล้วก็สอบถามได้ทุกอย่างแล้วก็ว่าควายตัวนี้เบิ่งแม่อำพร153ควายซ้ำเนี่ย ค่ะ อันนี้9 เดือน10 เดือนนี่สิมานะเฮานี่ ครบ10 เดือนวันที่22ก็ครบ10 เดือนเนี่ย
ครับแม่
ควายเนี่ย
ได้สำเนียงเนาะแม่เนาะ
แม่น
เฮ้ยพี่น้องครับ
แต่ว่าสิแยกขายแต่แม่เพิ่นก่อน อันลูกนี่หมายความว่า แม่อำพรสิสนเขาฝึกซะก่อน เพราะว่า
อ๋อครับแม่
ถ้าท้องประมาณ4 เดือนกระถีบแล้ว กระถีบลูกแล้วฉันก็สามารถฝึกได้ไหม
ครับแม่
นั่นแหละ
แม่คลิปนี้สำนีก่อนนะแม่เนาะ
จ้า
ครับคลิปนี้ผมบอต้อมและแม่อำพรเด้อก็ต้องขอลาพี่น้องไปเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ